เราจะไม่ใช้แบบนี้นะฮะ เราใช้แบบแบะลิ้นนะฮะ แล้วก็งอให้มันเป็นแอ่งเป็นอ่างออกมานะฮะ เมื่อกี้น้ำลายกระเด็นนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Mind K Channel อีกรอบนึงนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเสียง Whistle Lip Roll โอเคเมื่อกี้ไป search มานะครับไม่แน่ใจว่าอ่านว่า Lip Roll Whistle หรือ Whistle Lip Roll นะครับก็สำหรับเสียงนี้ครับชื่อว่าเสียง Whistle Lip Roll นั่นเองนะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็เหมือนเป็น Lip Roll นกหวีดนั่นเองนะครับผมลักษณะของเสียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เสียงก็จะเหมือนเป็นนกหวีดนะครับ ก็สำหรับคนที่สงสัยนะครับ ก่อนที่จะฝึกเสียงนี้นะครับ อยากถามว่าความยากของเสียงนี้นะครับ อยู่ในระดับไหนนะครับ ก็ต้องขอบอกว่าอยู่ในระดับยากเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเกิดคนทำเป็นก็จะง่ายนะครับผมแต่ถ้าเกิดคนทำไม่เป็นเนี่ยก็อาจจะสงสัยอาจจะแบบรู้สึกแบบงงๆกับตรงลิ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าลิ้นแบบว่าวางแบบนี้ต้องแบบแบะออกไม่ใช่เป็นแบบ ก็ต้องแบะออกมาแบบฮะฮะเออเออแอะแอะแอะอึเออแอะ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  ก็คือจะต้องมีการปรับเปลี่ยนลิ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเสียงนี้นะครับจุดกำเนิดเสียงเนี่ยขออธิบายโครงสร้างก่อนเลยละกัน ก็คือว่าเสียงนี้นะครับเราจะต้องดูดลมผ่านช่องของ lip roll base นั่นเองนะครับหรือช่องของ lip roll นะครับดูดลมเข้าไปนะครับแล้วเขาเนี่ยเสียง whistle นะครับมันจะไปเกิดอยู่ตรงลิ้นนะครับก็คือการงอลิ้นและวางลิ้นให้ถูกต้องนะครับผมก็คือดูดลมผ่าน lip roll ปุ๊บไปโดนลิ้นปุ๊บไปเข้ามุมของมันนะครับก็จะกลายเป็นเสียง lip roll whistle เลยนั่นเองนะคือโครงสร้างของมันนะครับผมก็โอเคครับสำหรับเสียงนี้นะครับถ้าเกิดถามว่าผมไปฝึกมาจากไหนนะครับเผื่อดูของผมจบแล้วอาจจะไม่เข้าใจก็จะไปดูคลิปที่ผมไปฝึกมานะครับสำหรับเสียงนี้นะครับผมขอบอกกันนะว่าเป็นเสียงที่ผมไม่ได้ดูของใครแล้วก็ไม่ได้ฝึกของใครนะครับแล้วก็ทำได้มานานมากๆนะครับเมื่อประมาณ3ปีก่อนกว่าๆตอนที่ lip roll มาใหม่ๆนะครับเพราะว่า ตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมว่าจะทำ lip roll bass นะครับพร้อมกับ K-snare นะครับ ก็คือมันมีการงอลิ้นแล้วผมก็ปรับเปลี่ยนให้มันใช้ง่ายแล้วก็ไปโดนกับเสียงนี้นะครับ คราวนี้ก็งงเลยดิครับว่าให้มันเป็นเสียงมันเท่จังเลยมันแหลมมันสูงดีจังๆเลย ก็เสียงก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเคเรามาเริ่มการสอนกันเลยดีกว่านะครับอย่างที่บอกไปนะครับเราจะต้องมีพื้นฐานจาก lip roll base ดีกว่านะครับ lip roll ยังไม่เอานะครับขอเป็น lip roll base ก่อนนะครับผมเราต้องมีพื้นฐานจากตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับเสียงนี้นะครับวิธีการฝึกจะมีอยู่2 step นะครับ step แรกก็คือว่าการวางปากแบบ lip roll base นะครับแล้วก็ดูดลมเข้าแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าดูดลมแบบไหนนะครับแล้วก็ step ที่2นะครับก็คือการวางลิ้นนั่นเองนะครับถ้าเราวางลิ้นถูกต้องแล้วทำ step แรกถูกแล้วเนี่ยพอดูดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเสียงก็จะเกิดเป็น lip roll whistle ทันทีเลยนะครับผมก็จะมีอยู่2 step นะครับแต่ว่าความยากจะอยู่ที่ลิ้นมากกว่านะฮะที่ผมรู้สึกนะครับผมโอเคผมเรามาเริ่ม2 step แรกกันเลยดีกว่าครับก็คือให้เราวางปากเป็น lip roll base นั่นเองนะครับ โดยเวลาเราวางปากนะครับเราเน้นแบบว่าวางเป็น lip roll base โดยที่มันยังอ้าออกอยู่นะฮะ และคราวนี้นะครับเวลาเราดูดลมเข้าเนี่ยแนะนำนะครับยังไม่อยากให้มันดูดจนมันสั่นนะครับให้ดูดเป็นลมผ่านเฉยๆนะครับเพราะว่าเสียงนี้นะครับเวลามันสั่นแล้วเนี่ยเสียง whistle ถ้าเกิดเรายังไม่ชำนาญเนี่ยมันอาจจะไม่ติดก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะฟังยากนิดนึงนะครับผมแนะนำให้เป็นเสียงแบบลมผ่านโดยไม่ต้องสั่นนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเหมือนให้มันดูดลมเข้าเฉยๆนะครับแล้วก็วิธีการดูดลมนะครับบอกเลยว่าอาจจะใช้ลมเยอะนิดนึงนะครับก็คือการวางรูปแบบปาก lip roll base ปุ๊บเนี่ยให้เราดูดลมเข้าไปแบบว่าไม่ใช่ดูดแบบ แต่เราจะดูดเป็นแบบว่า ดูดลมเลยอะแบบเข้าไปในปอดคือเข้าไปในปากแบบเนี้ย ก็คือลงไปเลย คือเราจะสังเกตว่ามันจะใช้ลมเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับนั่นคือถูกต้องแล้วนะครับก็คือลมมันจะผ่านช่วงบริเวณปากทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ผ่านลงปอดไปนะครับแล้วก็ใช้ลมเยอะมากๆถ้าเกิดสงสัยว่าเฮ้ยมันใช้ลมเยอะขนาดนี้แล้วเวลาไปฝึกเนี่ยมันจะไม่เหนื่อยหรอเพราะมันใช้ลมเยอะมากๆเลยนะครับก็ต้องขอตอบนะครับว่าไม่เหนื่อยนะครับเพราะว่า step นี้นะครับเป็น step ที่ว่าเป็นแค่ step แรกเฉยๆนะครับพอ step ที่2เนี่ยเวลาเราวางลิ้นเรางอลิ้นอะไรเสร็จแล้วนะครับลิ้นมันจะมีการต้านลมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับก็เลยทำให้เราประหยัดลมไปได้เยอะนะครับแต่ว่าวิธีการดูดก็คือจะต้องดูดแบบลมเข้าไปให้เต็มปอดเลยนะครับ ก็คือถ้าเกิดดูดลมแบบนี้นะครับแล้วปอดมันขยายคือว่าถูกต้องนะครับอย่างนี้นะ ก็คือมันจะหมดลมทันทีนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบไม่มีอะไรมาต้านลมเลยคือมันจะลมเพียวๆเข้าไปเลยนะครับผมโอเคอันนี้คือ step แรกนะครับถ้าเกิดทำอย่างนี้ได้คือว่าถูกต้องแล้วนะครับโอเคครับผมเรามาเริ่มที่ step ที่2กันเลยดีกว่านะครับความยากก็จะอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับอยากจะให้ทุกคนตั้งใจฟังนะครับเพราะว่า ลิ้นจะอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับโอเคผม step ที่2นะครับก็คือการวางลิ้นนั่นเองนะครับก็คือจะวางไว้ในปากนะครับแต่ผมแนะนำอยากให้ทุกคนแลบลิ้นออกมาแล้วก็เอามาทำข้างนอกก่อนนะครับเพราะเราจะได้ดูว่าเราวางถูกไหมเรางอถูกไหมแล้วค่อยเอาลิ้นเก็บเข้าไปนะครับก็วิธีการวางลิ้นนะครับลิ้นผมขอแบ่งเป็นแบบ2แบบก่อนละกันก็คือว่าลิ้นตรงลิ้นแบบเป็นเส้นตรงกับลิ้นที่เป็นแบบแบะๆออกมานะครับลิ้นตรงก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วเวลางอลิ้นก็จะเป็นอย่างนี้ จะสังเกตว่าลิ้นมันจะผอมตรงเลยใช่ไหม เราจะไม่ใช้แบบนี้นะครับเราจะใช้เป็นแบบลิ้นแบะออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็งอลิ้น เราจะไม่ใช้แบบนี้นะฮะ เราใช้แบบแบะลิ้นนะฮะ แล้วก็งอให้มันเป็นแอ่งเป็นอ่างออกมานะฮะ แล้วคราวนี้นะครับ หลังจากที่เราแบะลิ้นออกมาแล้วก็งอเป็นอ่างได้นะครับ งอตรงปลายลิ้นนะฮะอย่างนี้นะฮะ ให้เรานะครับเอาลิ้นเก็บไปข้างในเลยครับผม แล้วคราวเนี้ยหลังจากที่เราเก็บข้างในเสร็จใช่ไหมให้เอาช่วงบริเวณตรงเนี้ย เอาไปแตะอยู่ตรงหลังฟันหมานะฮะ สองฝั่งเลย เราจะสังเกตว่ามันจะมีช่องอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงที่เรางอลิ้นนะฮะ ตรงนี้นะครับจะเป็นเสียงที่ว่าเวลาลมผ่าน lip roll base มาแล้วเนี่ย พอเข้าไปตรงนี้นะครับ มันจะทำให้เกิดเป็นเสียง lip roll whistle นั่นเองนะครับผม เอ้ย whistle lip roll ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือเสียงจุดกำเนิดเสียงของ lip roll นกหวีดนะครับ ก็คือว่าจะดูดลมผ่านช่องของ lip roll base แล้วก็ไป ผ่านข้างบนนี้นะฮะ แค่นี้ก็ติดแล้วนะครับผม หลังจากพอเราติดเราเริ่มชำนาญละเล่นแบบ ก็หลังจากที่เราเสียงติดนะครับ ก็พยายามเล่นแบบให้ลองให้มันสั่นดูนะครับ เพื่อความเท่นะ ก็เสียงมันอาจจะไม่ค่อยชัดมากนะครับ ถ้าเรายิ่งทำแบบ lip roll base ให้มันสั่นมากๆเนี่ยเสียงอาจจะไม่ค่อยชัด มันจะโดนกลบไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ลมเพียวๆเนี่ยเสียงก็จะสูงมากๆเลยนะครับ นี่คือเป็น trick นะครับ ก็สำหรับคนที่ทำเสียงนี้นะครับ ฝึกตามแล้วก็ยังไม่ติดนะครับ อยากจะให้พิจารณาตรงคือการดูดลมนะฮะ ก็คือดูดผ่านช่องปาก ดูดลมเข้าไปนะครับ ก็คือจะดูดแบบ เข้าไปในปอดเลยนะครับ จุดแรกก็คือวางรูปแบบปากถูกแล้วนะครับ lip roll base แล้วก็ดูดลมเข้าไปในปอดนะครับ แล้วก็จุดที่2ก็คือการวางลิ้นนั่นเองนะครับ ก็คือลมมันจะผ่าน ตรงนี้นะฮะ เข้าไปเลย ก็ถ้าถามว่าผ่านยังไงก็คือให้เราทำเหมือนปากเหมือนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ดูดลม ก็คือช่องในปากข้างๆนี้นะครับ ก็จะถูกลิ้นปิดไปหมดเลยครับ เพราะว่าเราแบะลิ้นนะฮะ แล้วลมก็จะผ่านตรงช่องนี้นะ เข้าไปในปอดเลยนะฮะ ก็เหมือนลักษณะแบบว่าเราดูดอย่างนี้นะฮะ คล้ายๆกันเลยนะครับ ก็ลองไปปรับเปลี่ยนแล้วก็ลองดัดแปลงดูนะครับ เพราะว่าปากของเราไม่เหมือนกันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเสียง Whistle Lip Roll นะครับ ถ้าเกิดจะเรียกเป็นภาษาไทยก็อาจจะแปลว่าเป็น Lip Roll นกหวีดนั่นเองนะครับ ก็ลองเอาไปฝึกกันดูนะครับ เป็นเสียงที่ ความยากเนี่ยมันจะอยู่ตรงที่ว่าเราจะปรับแล้วก็จะเจอจุดมันหรือเปล่า เพราะว่าเสียงนี้นะครับมันดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดเราวางลิ้นผิดหรือว่าดูดลมผิดเนี่ยเสียงก็ไม่ติดเลยนะครับ ก็พยายามลองทวนที่ผมสอนไปดูนะครับ แล้วก็ลองทำตามดูนะครับผมโดยที่เน้นจุดแรกคือการวางปากให้ถูกต้องและดูดลมเข้าให้ถูกก่อนนะครับและจุดที่ 2 ที่จะต้องไปเน้นก็คือการวางลิ้นนั่นเองนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปแกล้งคนหรือแกล้งอะไรในเกมเนี่ยเดี๋ยวรอผมกลับบ้านต่างจังหวัดก่อนนะครับก็ไม่นานมากน่าจะไม่เกินเดือนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีคอมไม่มีอะไรนะครับมีแค่ iPad แล้วก็โทรศัพท์นะครับก็จะทำได้แค่สอนอาจจะมี reaction หรืออะไรมีเพิ่มเติมนิดนึงหน่อยนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอให้ฝึกได้นะครับ